ดูน่าสงสาร น่าสงสาร กกไข่ หลับ ดูน่ะ กกไข่ก็หลับ เหลือกตามาดู เหลือกตามาดู กกไปเถอะลูก กกไปเถอะ ไม่ได้ทำอะไร กกไปลูก กกไป ปกติเขาจะกกอยู่สองตัว แต่อีกตัวหนึ่งออก อีกตัวหนึ่งเขาก็ออกมา มายืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้ ยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้ เวลาตัวเงินตัวทองมาเขาก็จะร้อง ร้องเสียงไม่ดังนะ ร้องเสียงแหบๆ <laughs> ร้องเสียงแหบๆ เขาจะเฝ้ากัน เขาจะกกกันสองตัว พอนั้นก็จะมาเปลี่ยนกันเฝ้า น้องชอบเอามะม่วงมาโยนให้เขากิน เพราะเขาไม่มีอะไรกินอะนะ เอามะม่วงโยนมาให้กิน เวลาตัวเงินตัวทองมาก็ช่วยเขาไม่ได้เนาะ ก็มีไม้อันแค่เนี้ย เนี่ยไม้อันแค่เนี้ยที่คอยแยงไล่ แยงไล่ตัวเงินตัวทอง เพราะว่านู่นน่ะ นู่นน่ะ รั้วเขานู่นน่ะ สูงกว่าหลังคาบ้านอีก หนูเห็นปะ อ่ะ โอ้โห เห็นปะ ยังไม่สุกนะ นั่นน่ะ อ่ะ นู่นน่ะ เห็นไหม ขอบรั้วสูงกว่าหลังคาบ้านอีก เห็นปะ สูงหลังคาบ้านอีก ใครจะไปช่วยเขาได้เนาะ ก็มีแต่ไม้แยงไล่เขาเนี่ยเนาะ น่ะนกมาอีก มา คงจะมากิน เก็บแมลงกิน ไปแล้ว เขาก็จะไข่กันเรื่อยนะ ไข่กันเรื่อยแหละ แต่ว่าไม่ค่อยเหลือ ตัวเงินตัวทองมาเอาไปหมด แล้วตัวห่านเองบางทีก็โดนงูกัดตายบ้าง วันนั้นงูก็มากินไข่เขา กินต่อหน้าต่อตาเลย น้องก็เอาไม้อันนี้แหละ เขี่ย เขี่ยงู <laughs> เขี่ยงู มันก็เขี่ยได้ไม่ได้อะไรอะ ไม้ยาวแค่ศอกกว่าๆเอง น่าสงสาร <laughs> อีกตัวนึงก็แอบมอง แอบมอง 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 วันนี้วันหยุดของมารีนะ แต่น้องบอกให้มาเฝ้าห่าน <laughs> ให้มาเฝ้าห่านไว้ เดี๋ยวตัวเงินตัวทองมากินไข่ ให้มายืนเฝ้าห่าน รู้เหอะ <laughs> วันนี้เขาไปตลาดไง ก็ไปตลาดกัน ก็ให้เรามาเฝ้า มาเฝ้าแทน อันนี้เนี่ยมันเป็นบ่อน้ำใหญ่มากนะเนี่ย บ่อน้ำใหญ่มากเลย เขามีเครื่องบำบัดน้ำด้วย มีเครื่องบำบัดน้ำ มีสองตัว มีสามตัว เครื่องบำบัดน้ำมีสามตัว เอาวันนั้นเจ้าของโรงงานเข้ามา คงจะเห็นว่าไม่มีอะไรกินนะ เอากระบอกมาใส่อะไรไว้ให้กินก็ไม่รู้น่ะ มีอะไรกินก็ไม่รู้ เอามาตั้งไว้ให้ ร้องทำไม แล้วหนูจะไม่นอนทับไข่ไปละลูก หรือว่ามันร้อนมากแล้ว นกก็มีด้อมๆ มาเหมือนกัน นู่น นั่นก็มีอีก อ๋อ สงสัยจะเอาข้าวเปลือกมาใส่ไว้ให้กินเนาะ อะไรนะลูก อะไร เอาไม้หล่น เอ้า ทำไงอะ ทำไงอะลูก ทำไงอะ เหล็กหล่นมาแล้วนะ ทำไง แล้วหนูไปค่อมเหล็กไว้แล้วหนูจะออกไงลูก ออกไง ออกไง เออ <laughs> ฮะ อะไรนะลูก อะไร หืม อ่ะ กินมะม่วง กินอะไรลูก กินอะไร อ๋อ อ้าว <laughs> ตรงนั้นไม่มีไข่นะลูก หนูไปนอนกกอะไรล่ะลูก หืม กกอะไรครับ หืม <laughs> มากันอีกมันจะมากินอาหารกันแหละ ทำไรลูกหนูทำไรลูก อืม ทำไมลูกทำไม ทำตัวพองทำไมลูกทำตัวพองทำไม เอ้ยโกรธโกรธไม่ให้อีกตัวนึงเข้ามากก <laughs> ทำไมอ่ะ แล้วมันลูกของใครกันแน่นะฮะลูกของใคร มาเห็นหนูกกอยู่สองตัวน่ะแล้วมันลูกของใครกันล่ะ ฮะ ลูกของใครกันครับ อ่ะไปละตอนนั้นไปละ <laughs> ฮะ แล้วไม่เห็นหนูนอนกกเลยอ่ะหนูยืนคุมไว้ทำไมอ่ะอ่ะเคลียร์เคลียร์ใครเคลียร์ใคร อืมอืม อืมอืม อืมดันไปดันมา อ๋อกกละกกละอ๋อเมื่อกี้มันร้อนใช่ไหม อืม อ่ะ หนูจะไปไหนลูกหนูไปไหน ลงน้ำเหรอ ไปแล้วลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้ว อ้าวเขาไปลงน้ำแล้วทีนี้ก็เหลือหนูอยู่ตัวเดียวแล้วสิ เออปิดให้ดีปิดให้ดีลูกเออ คุยคุยมาประกบให้ดีกบเออกบกบให้ดี เออเออ อืม เขาคุยหญ้ามาโปะตรงไข่เขา <laughs> เฮ้ยเนาะ กบให้มิดลูกกบให้มิดเดี๋ยวตัวเงินตัวทองมา เออกบให้มิดลูก วันเนี้ย เขาให้มาเฝ้าแทนเนี่ยเขาไม่อยู่เขาไปตลาดเนี่ย เออก็ให้มาดูแทนเนี่ยเออ ว่าไอ้ตัวเงินตัวทองจะมา กวนหรือเปล่า หลับไปให้ลูกหลับไปหลับนะ มาเฝ้าไว้เดี๋ยวมาเฝ้าไว้หลับได้ เออหลับได้หลับได้หลับเลย ไม่หลับ เขาก็รู้นะถ้ามีคนอยู่เขาก็จะไม่นั้นเท่าไหร่ พอมีคนคอยไล่อะไรให้เขานะเขาเลยมาไข่กันตรงนี้ประจำเลยอ่ะ ไม่ไปไข่ตรงอื่นเลยอ่ะ กี่ตัวกี่ตัวก็จะมาไข่ตรงเนี้ย หลับหลับ หลับ ตัวอ้วนปักใช่ เออหรือขนมันใหญ่ <laughs> ตัวอ้วนหรือว่าขนมันเยอะเนาะ เนี่ยเขาชอบกินลูกหม่อนนะเนี่ย เนี่ยลูกหม่อนเนี่ย เวลานั้นน้องก็จะ เด็ดลูกหม่อนโยนให้เขาเนี่ย ชอบก็ชอบเลยแหละลูกหม่อนเนี่ย ลูกหม่อน ดำแล้วด้วยดำแล้วด้วย แล้วก็พุทราเนี่ยต้นนี้ต้นพุทรานะ เนื้อมันอร่อยมากเลยเนี่ยต้นพุทราเนี่ยเนื้ออร่อยนะ แต่คือว่าต้องปีนขึ้นไปเก็บอะ แค่นั้นมันก็จะหล่นบนหลังคาก็เอาไม้ไปเขี่ยเขี่ยมา ต้นมันใหญ่นี่ ตัดออกไปหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้ เวลานั้นเนี่ยไปช่วยเขาอะ เข้าไปไม่ได้เลยอะ เนาะ ถ้าเข้าไปช่วยเขาได้นะ เขาก็ จะสบายกว่านี้เยอะแต่นี่มันเข้าไปไม่ได้ รั้วมันสูงกว่าหลังคาอีก นะดูรั้วเขาสิ สูงกว่าหลังคาอีกอะ ตอนที่แรกรั้วอยู่แค่นี้เนี่ยอยู่แค่นี้ระดับครึ่งประตูหน้าต่าง ตอนหลังมาเขามาทำซะสูงริ้วเลย ทำซะสูงเลยอะ แหมนกมาแล้ว นกสงสัยว่าจะ แล้วจะมากินข้าว นั่นไงไม่แอบกินข้าวเขา <laughs> มีการแอบอยู่ข้างหลังด้วยนะ ไม่ออกมากินข้างหน้านะแอบข้างหลัง แอบอยู่ข้างหลัง กลัวเจ้าของเขาเห็นเหรอ กลัวเจ้าของเขาเห็นเหรอไปละไปละ โอเคเนาะ ก็ตอนนี้ก็ขอลงจบคลิปแค่นี้นะคะ จบคลิปแค่นี้นะ วันนี้มีหน้าที่เฝ้าห่านนะคะ มีหน้าที่เฝ้าห่านเนาะ วันนี้มีหน้าที่เฝ้าห่าน ก็ขอลงคลิปเท่านี้เนาะ ขอลงคลิปเท่านี้ ดูแม่หลับ ดูแม่หลับ <laughs> หลับซะลูก หลับซะ เดี๋ยวมะเฝ้าให้ เดี๋ยวมะเฝ้าให้นะ ขอลงคลิปนะคะ ขอ